หน่อยหนึ่งยาวไปไสน้อ สวัสดีค่ะ 11 คน ไลฟ์สดแทนเลย มาเป็นตาอัดคลิป อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม ตื่นเช้าเลยวันนี้ ถึงแล้วติ ถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ หน้าคือใหญ่ สวัสดีค่ะ
ผู้ใด
อือฮึ สายบ่ถึง
ฮะ ไปใส่
ไอ้หนึ่งไปไสวะ เดี๋ยว แป๊บนึง แต่เช้า คือเจ้าสิเติมลมบ่
แม่น รับลมแสดงครับ อย่า
สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้าครับผม
ขายกับข้าวแต่เช้าเลยนะเราวันนี้
แจ๋ว
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับเสี่ยหนึ่งคนหล่อ เอ๊พี่เอ็ม
ยา สวัสดียามเช้าครับพี่เอ็มครับ
เริ่มขบวนยังพี่ยังจ้า
มาถึงคันแรกเลยเนี่ย
มาถึงคันแรกเลยนะเนี่ย มาตั้งไกลใช่ไหม คนมาไกลถึงแล้ว <laughs> มาตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> พี่สวยจังเลยขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่เกมค่ะ พี่เกมสมชื่อเลยนะเกม ไม่ใช่เกมแล้วบอ <laughs> บรรยากาศตอนเช้านะคะแดด ดีนะฝนไม่ตก ตามที่เห็นเลยค่ะว่ามากับใครบ้าง นี่ <laughs> ตามที่เห็นเลยนะคะ เสี่ยอันยังล้างรถอยู่เลย <laughs>
ล้างรถอะไรรถติดลมมา
มาถึง
ยับเลย ขึ้นได้อย่างหนอ
อืม ตอนนี้กี่โมงแล้ว เมื่อคืนลืมชาร์จแบตนาฬิกาเสียบไงวะ
นี่ไง
เดี๋ยว ไอ้นึ่งเสียบมันนะ เลิกชิบ สวัสดีค่ะ 75 คน กินอะไรแต่เช้า ยังไม่ได้กินค่ะ แฟนบ่เสื้อขาว โอ้ แฟนตั่วเสื้อขาวนี่ แม่นอยู่บ่ บอกเขาแหน่ แฟนตั่ว
ตากล้องครับ
<chuckles> ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สวัสดีค่ะพี่ป้อม กินขนมกล้วย หิวข้าวกันไหมนี่ หิวไหม หิวอยู่บ่ หิวนั่นแหละ รองท้องไปก่อน ขนม สวัสดีค่ะ ยังไม่กิน กินขนม สวัสดีน้องฝนมางานอะไรคะ มางานบุญค่ะ ไปแล้วครับ ทำงานก่อน จุ๊บๆ จ้าๆ นะ สวัสดีจ้ะ สาวน้ำฝนไปงานไหนจ๊ะ งานเสี่ยอันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำฝนน่ารัก มีแฟนยังคนสวยทั้งเก่งทั้งสวยทั้งน่ารักถูกใจครับ ขอบคุณค่ะ อืมแต่งหน้าเต็มมาก แต่งเต็มอยู่ไส โอ๊ย อมไว้ทำไมเพิ่นว่า แก้มมันหลาย อย่าท้วงแก้มหลาย แซ่บอยู่จ้า
บ่แซ่บดอกบ่ได้กิน
<laughs>
อีก
อีเกียว
แก้ว
โอ้ยซองหน่อยๆไม่อยู่
ลักเอาจักถังมันยังล่ะไอ้หนุ่ม <laughs> มาเติมมา
มันแม่นน้ำมันอยู่บ่ล่ะ
กินขนมยังงามอะนะ <laughs> หนูครีมน้องน้ำฝนหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ อืม รถแห่รถแห่ปะ เต้น
มันแย่มากเลย
นี่แหล้วสิมาแห่พวกเรานี่
แม่นติ
แม่น
โอ้ย ผู้ใดอยากเบิ่งเต้นรถแห่ก็ จั่งใดเด้อ <chuckles> ผู้ใดอยากเบิ่งเต้นรถแห่ก็ติดตามได้เด้อค่ะ ในตอนต่อไป เสี่ยหนึ่งประตูสองเข่งอีกแล้ว Good morning Good morning ไหนล่ะ ทีมงานอะไรนี่
อะไร
ชื่อมันอะ นั่นไงชื่อทีมงานอะไร
ธันวาซาว
มาซาว ซาวนี่20 บาทป่ะ
ใช่ธันวา20
เท่าไหร่
แง้ว
<laughs> ยาก20 สวัสดีค่ะ120คน ลงคลิปอีกนะรอดู FC กทมเมื่อคืนหลับสบายเปล่า
ต้องเล่นมุก20กับ 20ซ้ำกันบ่
ก็ หลับยากค่ะ แต่ว่าพอหลับไปแล้วก็ หลับลึกเลย
จะลึกไปไหน จะ7 โมงยังไม่ตื่น ยับเลย
ตื่น6:50เหลืออีก10 นาทีก็7 โมง เห็นไหม
แหม
เรายังทันเลย
แหมไอ้ คุยกันมาบนรถนะ6 โมงเราตื่นเนาะ อาบน้ำเสร็จก็ออกจากนู่นก็ประมาณสัก 7 โมง 7 โมงล่อออกจากนู่นก็ 7:30ยับเลย
มานอนตีหนึ่ง <laughs> เออนอนดึก
จบเลย
เมื่อคืนได้เปิดแอร์นอนเลยไหม
ไม่เปิด
อืม
เหมือนกัน
ประหยัดค่าไฟช่วยเขา
หนาว มันหนาวเว้ยจะได้เปิดยังไง ยิ่งหนาวยิ่งหลับดีนะ
วงหัวตายวงมือ นอนได้เลย
<chuckles>
เมื่ออากาศพอดีฮะ ไปเลยเว้ย
รถแห่ที่นี่เขาเปิดเพลงยังไง กันตึมกันบ่
ประมาณนั้น
แต่ถ้าออกนอกพื้นที่เขาก็จะร้องธรรมดาใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
มิว แล้วแต่เขาเจ้าภาพขอหรือเปล่า
เป็นแต่คนจ้างมั้ง
อันนี้จ้างห้องจ้างเหี่ยวไป
ได้คุยงานกันบ่ล่ะ
ก็สิบอกอยู่ว่า
บ่ล่ำเด้อทั้งพุ่น
หมอลำ
คันล่ำบ่เป็นจั่งสิขึ้นล่ำเองโอ้ย
จังนะ
เสียงพิณตัวดีตรงเอิ้นสาวเสียงแคนเจ้าเจ้าดังไกล ส่งข่าวเอิ้นถามหัวใจ เป็นจังใดคือบ่มีข่าวข่าวไม่มีลิขสิทธิ์หรอกเพลงนี้เนี่ย
มันบ่มีแต่อายร้องแล้ว
อีสานแตกดินที่แรง พวกตู้เบิดแห่งยามเศร้าดิดพินเป่าแค้นเอิ้นสาวจากเฮาหนุ่มชาวอีสาน
ค่ะที่ลิขสิทธิ์อ้ายก็ไปเปิดพ่อเจ้าของเลย
จด จด จดเองเลยอ้ายจด
ตัวที่ตรง
<laughs>
เองเลย
เล่นเต้นตัวที่ตรงตัวที่ตรงเล่นเต้นลินตลีลีลีเสียงพินเอิ้นขวัญใจเศร้า เสียงแคนเข้าหาอยู่พิน
น้ำเปล่าอยู่ ไม่อยากบอก
ใจละผู้สาวพลัดถิ่น โบยบินละอยู่ใส่นอแฟน
เอ้า
กลับมาซะเด้อสาวเอ
เอาออกมาคืน เดี๋ยว
้ยอย่าเธอเพลินเพลินเดินแฟน
บ่มีต้องซื้อ
ไม่เอาลงไปซื้อเลย
แต่เดี๋ยวนะ
ยินเสียงพินเสียงแคน
เอาออกอีเดีย
กลับแดนอีสานเถิดสา
บ่ได้ซื้อ
ว
ไอ้นึงบ่มีน้ำเปล่าบ่
บ่มีครับ
บ่ได้ซื้อ ข้อยก็ลืมเบิ่ง
ได้ยังไปเลย
แค้นวะ
หอมดอกผักกระแยง
อยากกินเลย
<laughs> เท่ากับเหรอ
ฮะ
ลงไปอยู่บ่ อ้าย ฝากซื้อได้ฝากเอาเงินให้
เอาหยัง
ฮะ โออิชิอันแตงโมไหม เดี๋ยวสแตมป์ สวัสดีค่ะ โอ้ย การกินข้าวออกงานอีกแล้วอะไรเหรอ ซื้อหินลูกรัง ไปปูคันแทนาแหน่ครับ มื้อใดวิ่ง ยังไม่รู้เหมือนกันครับ FC จากบึงกาฬขอบคุณค่ะ แก้ว เสี่ยอันยังล้างรถอยู่เลย FC กัน อะไรนี่ ตามทุกคลิปเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
เอาเหรออยู่ไหนเนี่ย ไปงานกับเขาไหมนี่ ไปงานกับเขาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไอ แถวไหนแถวไหนล้างรถได้บ้างเนี่ยอยู่สลักใดเนี่ย อยู่ปตทสลักใด เอาก็มางานบุญเสียอันเนี่ยวะ อ่า อย่า ยับเลย ใช่ เอาเขาก็จุดรวมพลอยู่สลักใดเนาะ อยู่ปั๊มปตทนี่แหล้วสลักใดเนี่ย
เอาคันของพี่หนึ่งมาค่ะ ไม่ได้เอารถตัวเองมา
อ่า เอาโอเคถ้างั้น ใช่ ยังเลย โอ้ถ้าได้เกี่ยวข้าวจะได้ขึ้นมาป่ะ น่าจะ ปีนี้คิดว่าเกี่ยวบ้านใครบ้านมันน่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย โอเค
โทรหาแกติดไหมเสี่ยอัน
จะไลฟ์สดเมื่อกี้อะ
เลิกไลฟ์แล้วมั้ย ไม่โทรมาตอนไหน